ผมรักแมว โอ้ย แม่ แม่
วลาดเกิดอะไรขึ้น โอ้
Okay.
ไม่เป็นไรวลาด โอ้
ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงอย่างอื่น
นิกกี้ชอบแมวไหม
ชอบครับ เมียว
วลาดชอบกระต่ายไหม
หวัดดีกระต่าย เขาน่ารักมากใช่ไหมะ อ๋อมันเป็นแครอทของฉัน แม่ แม่
นิกกี้ชอบกระต่ายไหม
ชอบครับ
วลาดแม่มีนกแก้วให้ลูกด้วย สวัสดี
หวัดดี
สวัสดี
ฉันชื่อวลาด
ฉันชื่อวลาด
ไม่ ฉันคือวลาด ฉันไม่รู้ว่าคุณสามารถพูดได้ โอ้ย คุณไปที่นี่ ฉันอยากได้สัตว์เลี้ยงอย่างอื่น
นิกกี้ ลูกชอบนกแก้วไหม
ชอบครับ
โอเค วลาดดูสิวลาด นี่สำหรับลูกจ้า
เขาน่ารักมาก บักบัก
Hello.
เจ้าหมากำลังทำอะไรอยู่อ่ะ โอ้แม่ครับ แม่ดูสิเจ้าหมาทำอ่ะ
โอ้
ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงอย่างอื่น
นิกกี้ชอบสุนัขไหม
ชอบครับ
วลาดแม่มีสัตว์เลี้ยงใหม่มา
โอ้คุณบ้าหรือเปล่า
ไม่ มันคือแพะ
แม่มันเป็นสัตว์เลี้ยงในฟาร์มเนาะ โอ
โอ้้
ฉันอยากได้สัตว์เลี้ยงอย่างอื่น
นิกกี้ชอบแพะหรือเปล่า โอ๊ยโอ๊ย แล้วลูกไก่ล่ะ
ว้าวลูกไก่
เฮ้ จะไปไหนกัน
หวัดดีลูกไก่ ลูกไก่มาเล่นกันเถอะ คุณกำลังจะไปไหน ผมอยากได้สัตว์เลี้ยงอย่างอื่น แม่ แม่ อะไรอ่ะ
สัตว์เลี้ยงใหม่
โอ้ผมจะลองขี่ได้ไหม ย่า เร็วเร็ว มันไม่เดิน
โอเค ผมสวยใช้แชมพูอะไรเนี่ย อ๋อเรามีสัตว์มากมายเลย ตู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 โอ้ โหช่างน่ารัก
ผมชอบสัตว์
คุณชอบสัตว์เลี้ยงไหม ยินดีต้อนรับสู่ร้านเสริมสวยสัตว์เลี้ยง
หวัดดี
คนต่อไป
สวัสดี
สวัสดี สวัสดี ชื่ออะไร โอ้ ดูดี
รายการตรวจสอบ
โอเค มาตรวจกันเถอะ มาเลย มาเร็ว มาเร็ว มาทำกันเถอะ โอ้ สูงจังเลย ตรวจบันทึก 25
โอเค
ใช้เครื่องชั่ง
ฉันคิดว่าดีกว่านะ
โอเค ขอบคุณ
เอาแมวของคุณไป ลาก่อน
กี่กิโล
โอเค
คนต่อไป
โอ้ไม่
เข้ามา โอ้ ฉันน่ารักมาก น่ารักมาก
พร้อมหรือยัง โอ้ ดูดีมาก น่าอร่อย เราต้องการชุดอื่นนะ
ทุกอย่างโอเค มาตรวจน้ำหนักกัน
ความคิดดี
ยืนขึ้น
ช่างสวยมาก ชอบสไตล์นี้ไหม
ฉันต้องการอันนี้
1 วินาที
โอเค ฉันคิดว่าดีกว่านะ
นี่
โอเค เอาแมวของคุณไป ลาก่อน
ลาก่อน
คนต่อไป
โอเค
ค่ะ เข้ามา โอ้ ช่างน่ารักมาก น่ารักมาก
พร้อมหรือยัง โอ้ ดูดีมาก น่าอร่อย เราต้องการชุด
ทุกอย่างโอเค มาตรวจน้ำหนักกัน ยืนขึ้น โอ้หนักมาก โอเค 1 วินาที เฮ้ย ดูดีจัง เฮ้ย โอเค คุณพร้อมแล้ว นิกกี้ เราต้องการแบบใหม่
โอเค
ดูดีมากจ้า
No!
นิกกี้โฉมใหม่
โอเค
ฉันชอบสไตล์นี้ อันถัดไป
Okay.
ชุดสำหรับฤดูหนาว
คุณต้องการกินไหม ตกลง
คุณพร้อมแล้ว ลาก่อน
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 คนต่อไป เข้ามา เข้ามาเลย โอ้ ที่รัก ช่างน่ารักมากเลย โอเค ฟ้าและน้ำตาล นิกกี้ สีฟ้าและน้ำตาล โปรดตรวจสอบ
ฟ้าและน้ำตาลช่างน่าอัศจรรย์
โอ้ สกปรก
Okay.
No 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 โอ้ ว้าว สะอาด และเปียก
Okay.
ฉันมีขนให้คุณ อ๋อ ตอนนี้พร้อมแล้ว
หมวกสวย
คนต่อไป
หวัดดี
สวัสดี
บิตตี้ของผมอยากเป็นเจ้าหญิง
นิกกี้ เราต้องการแบบเจ้าหญิง โอ้ ขอบคุณนิกกี้ คุณจะสวยมากเลย รออีก1 นาทีนะ
Okay.
ดูดี โอ้ ขอบคุณ จะให้ตัดอีกไหม
โอเค
ไม่ เล็กเกินไปนะ นิกกี้ เราต้องการขนาดใหญ่
Okay.
โอเค
<gasps> ว้าว เป็นชุดที่ดูดี ตอนนี้พร้อมแล้ว
ว้าวช่างน่าทึ่งมาก ลาก่อน ผมชอบแมว
ว่าไงวลาด
โอ้ น่ารักจังเลย
<laughs> เย่ โอ้ แมวน่ารักมาก โอ
โอ้
้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องห่วง
ลองแลกกันไหม
ได้เลย
ผมชอบหมา
น่ารักจังเลย
บายบาย
บ๊ายบา ย
โอ้ ไม่ไม่ไม่อย่าฉี่ในนี้ ไป
Hey, you!